อีกเรื่องหนึ่งครับนะฮะเป็นประเด็นขึ้นมาเมื่อสัก วันอาทิตย์แล้วล่ะ
อืม
จันทร์อาทิตย์เนี่ย 4-5 วันเนี่ยนะฮะไข่ไก่ครับ ไข่ไก่ครับฮะแพงขึ้นมาทั้งนั้นอะ
ใช่
ตุเรศตุลังนะผมฟังข่าวนี้ก็โอ้โหคนไทยนี่มัน
ครับ
แม่มันจริงนะไม่รู้จะพูดยังไงนะเขาบอกว่ามีข้อมูลนะบอกว่าไข่ไก่เนี่ยปีวันหนึ่งนะฮะวันหนึ่งผลิตได้ 41 ล้านฟองโดยประมาณ
อืม ครับ
ไม่มีขาดแล้วครับเนี่ย
อืม
ครับ
ใช่
เราก็เคยซื้อกันนะเบอร์1เบอร์2เลยนะเบอร์0ใหญ่สุดเนี่ยนะครับก็ราคาประมาณ100 100 เศษๆนะครับ
อืม
ปรากฏว่า 2-3 วันก่อนฮะไข่ขาดตลาดครับ ไข่ขาดตลาดหมายความว่ามีคนพยายามทำให้มันขาดตลาดครับ
ถูกต้องครับ
นะฮะไข่มันออกทุกวันนะ
อืม
ไม่มีวันไหนมันไม่ออกหรอกครับ
ครับ
นะครับมีคนกักตุนให้มันขาดตลาดฮะ
ใช่
2-3 วันไม่มีไข่อยู่ในระบบตลาดทั่วไปคนหาไม่ได้
ครับ
พอวันที่4ที่5เอามาขายในราคาแพงอย่างที่เห็นนะ
ใช่
170 บาทครับคนก็ต้องซื้อเพราะกลัวว่า จะขาดตลาดอีก
ใช่
บางคนไปเห็นอย่างนี้ฮะโอ้โหซื้อกันมา2แผง3แผง5แผง10แผงฮะ
อืม
ก็ต้องฝากบอกนะครับว่าอย่าไปซื้อขนาดนั้น
ครับ
รับประทานไม่ทันหรอกครับ
ทีนี้มันทำให้ระบบ เศรษฐกิจเนี่ยมันคือมันก็ต้องทยอยได้รับผลกระทบกันหมดเลย
ถูกต้องฮะแล้วอย่างนี้ต้องไปจับครับขายได้ยังไงใน170
ครับ ใช่
บาทเนี่ย
อาหารที่เราซื้อกินอยู่เนี่ยมันก็ต้องแม่ขายก็ต้องปรับสูงขึ้นอีก
มันไม่ได้เกิดโรคระบาดเกี่ยวกับประสาทน้ำไม่ได้ท่วม
ใช่ ครับ ครับ
ถามไข่ออกทุกวันนะไก่ออกไข่ทุกวันนะคุณขึ้นไปได้ยังไงแล้วนี่ในห้างซูเปอร์สโตร์เนี่ยนะ170 บาทเนี่ย
อืม ใช่ถูกต้อง ครับ
ดูในพรกฉุกเฉินนะฮะ
อืม
ที่นายกบอกว่าจะจัดการขั้นเด็ดขาดไม่ปาณีฮะลองดูสักเคสหนึ่งฮะเนี่ยไม่ปาณีหน่อย
อ่า ครับผม
ขายได้ยังไงครับเนี่ย170 บาทเนี่ยในห้างซูเปอร์สโตร์ชัดๆเลยฮะเนี่ย
ใช่ใช่
ซูเปอร์สโตร์บ้านเราก็มี 3-4 แห่งเนี่ยฮะ จะมาอ้างว่าเอ้ยมันแพงไม่ได้ฮะต้องไปจัดการนะต้องไปจัดการถึงต้นตอเลย
อืม อืม อืม
นะครับดูฮะ นี่คือความระยำตำบอนนะฮะของไอ้คนที่มันคิดที่จะทำอย่างนี้ฮะเราก็ไม่รู้ว่าใครนะแต่ต้องด่ากันชัดๆอย่างนี้แหละฮะ
ครับ ใช่ครับ
โอ้โห วันก่อนยังซื้อแผงละ100อ่ะปกติฮะ
อืม อืม
มึงทำให้ไข่ขาดตลาดไป3 วันคนหาไม่ได้ อีก2 วันต่อมามึงขึ้นเลยอย่างนี้นี่ต้องถือว่า
ครับผม
มันไม่ใช่มนุษย์มนานะคนอย่างนี้นะเอาความทุกข์ร้อนของประชาชนพี่น้องไทยด้วยกันเนี่ย
ครับ
ไปเป็น
ผลประโยชน์ส่วนตัวใช่ครับ
ผลประโยชน์ส่วนตัวนะฮะนี่ฮะขอประนามนะฮะแล้วก็สาปแช่งนะครับคนที่ทำอย่างนี้นะฮะไม่ว่าจะใครก็ตามนะฮะ
อืม อืม
ขอให้ตกนรกหมกไหมไม่มีชิ้นดีนะครับขอให้แม่งติดโควิดทั้งบ้านกันแล้วกันนะครับอ้าว ก่อนที่จะอารมณ์ขึ้นไปกว่านี้คุณโน้ต